ครับอันนี้พามาเบิ่งทีมงานเกี่ยวข้าวครับโจโจ โจโจครับรถอยู่ครับเกี่ยวข้าว ทีมงานขนข้าว รถกระสอบครับ แดนมาแปดสอง ขุดหนูครับขุดหนูมาเบิ่งเพิ่นขุดหนู โอ้เห็นหอดหน้า เห็นหอดหน้ามันพุ่นบ่ โอ้
ไปน้ำเจ้าเลย
เห็นหอดหน้ามัน
เดี๋ยว
มันแดนเดี๋ยวว่า
นี่เหรอหนูหยังหนูเดี๋ยว เดี๋ยวหนูหยัง บ่อีแม่มัน
เสียซักครับขับรถไถ เสียซัก เห็นหัวหน้ามันแล้ววะ หน้ามันซองเมืองเฮาเสย
ไงอ่ะ
โอ้ยตักน้ำมาคูหนึ่งเทลง
พูดว่า
ตัก ตักน้ำสามาคูหนึ่งเทใส่เลย
ขุดบ่เดียวขุด
เอาแต่ส่วนคนที่หลัง
ประธานไปแล้วมั้ง ประธานอยู่ใส่
จูดเอาเอาหญ้าแห้งจูดบ่ได้บ่ พอ เฟื่องแห้งเนาะจูดโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย อะไรครับ ได้แล้วครับ โอ้
ขุดอีกขุดอีกขุดอีกคาน
ได้แล้วครับตัวบักใหญ่เลย
เดี๋ยวขุดเบิ่งเบิ่ง
สักเทื่อมันมีห้าตัวบ่ได้ไปเกี่ยวมึงไหน คู่นึงแล้ว ไปเกี่ยวคู่นึงเลยพ่อ
นี่ครับรถเกี่ยว โจโจ้ครับอยู่ครับ
ง่ายเดียวหนึ่งได้ห้าตัวได้บัดกว่าเลย เนี่ยมันเดี๋ยวตัวไอ้เหี้ยผมจะใส่เดี๋ยว
มีเลย
ครับ
ออกลูกแล้ว หมอสนหมอสนสูตรเดียวผมมีลูกในท้องแสดงว่า
บ่มีลูกเนาะหนูหนูผูบ่ครับหนูผูบ่
แม่นุ่แม่
หนูแม่เนาะ ครับเขาเต็มตู้แล้วครับเดี๋ยวผมไปตรงเขากันครับสำหรับที่นี่ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ